วัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง ป๊อปอาย ชาเนล นะครับ EP นี้ก็ยังอยู่กับลำโพงบลูทูธตัวเดิมนะครับ เป็นตัวแอมบลูทูธนะครับ gemaudio 2.1 นะครับ 200 วัตต์ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับ หลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังไม่ส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเอาที่บ้านผมนะครับ ก็ กว่าจะได้ส่งเนี่ยดูนะครับ มีรอยไปแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ1รอยนะ มาดูครับว่าสเปคที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็นดอกอะไรบ้าง เสียงดีครับ ผมลอง test ดูแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ ผมจะไปหาเพลงมา test ให้นะ คลิปนี้ไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ในส่วนของเพลงเนาะโอเคครับ เอาที่ดอก sub ก่อนเลยครับ ดอก sub เนี่ยผมใช้เป็น HK นะครับ 5.25 นิ้ว 2 โอห์ม 180 วัตต์นะครับ แล้วก็ส่วนตัวเสียงกลางนะครับ จะเป็นออร่า 3 นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงแหลม tweeter นะครับ จะเป็น HK 2 นิ้วหน้าส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ ผมก็ จำสเปคทั้งหมดไม่ได้นะครับ แต่บอกได้เลยว่าเสียงดีมาก รวมถึงพวกค่า C ที่เอามาคร่อมเสียงแหลมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวให้ดูระบบภายนอกนะครับ ตรงตู้เนาะ งานหุ้มหนังก็ไม่เนียนนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะ แต่ว่าสามารถแบ่งปันได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อันไหนรู้ผมก็ตอบให้เนาะ <laughs> มาดูในส่วนของชุดเพจบ้างนะครับ ชุดเพจก็ใช้เป็นเพจไฟนะครับ สามารถเปิดไฟได้นะครับ LED เนาะ นี่ครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า โอเคเนี่ยครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ท่านใดอยากโชว์ไฟก็สามารถสั่งเพจชุดนี้ไปได้นะครับ ส่วนคลิปการเดินเพจนะครับ รวมถึง LED เนี่ยผมก็ลงไว้ให้แล้วครับ ไปย้อนดูได้เลยเนาะ โอเคครับ มันแยกอิสระได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดสวิตช์ on นะครับ ตัวสวิตช์หลักนะครับ คือเราสามารถเปิดสวิตช์นะครับ เฉพาะไฟได้เลยนะครับ แบบนี้ โอเคเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟเช็คแบตนะครับ แบตเต็มนะครับ ช่อง DC Charge ผมก็มีจุกนะครับหรือว่าจุกยางกันน้ำนะครับ มาไว้ปิดตรงนี้เนาะ แนะนำนะครับ ท่านใดที่จะประกอบตู้เนี่ย ให้เลือกนะครับ DC Charge เนี่ยเป็นหัวเหล็กแบบนี้นะครับ 5.5 มิลเนาะ มันจะดีกว่าไอ้ตรงพลาสติกนะครับ เชื่อผม ผมลองมาแล้ว <laughs> ดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ on off นะครับ VIP 5 ขาเนาะ แล้วก็มี AUX นะครับ ส่วนนี้ก็ volume เปลี่ยนนะครับ volume ของเจมมันจะไม่ค่อยสวยครับ มันเป็นเหมือน volume พวกมิกเซอร์มา <laughs> สั่ง volume มาเปลี่ยนตัวละ 15 บาทนะครับ โดยรอบก็ประมาณนี้ครับ ประกอบไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะ ใช้ความใจเย็นนะครับ ส่วนแบตเนี่ยผมใช้เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ ไม่ใช่ฟอสเฟตเหมือนที่หลายท่านเล่นกันนะ ผมใช้เป็นไอออน 21700 นะครับ 5S 2P ความจุประมาณ 8 แอมป์นะครับ ก็ผมใช้ไฟที่ 18.5 โวลต์ถึง 21 โวลต์เลยนะครับ ไม่ได้มีผ่าน step up แต่อย่างใดเนาะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะทดสอบให้นะครับ ว่าเสียงมันจะแม้วไหมนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบงานลำโพงบลูทูธนะครับผมก็มีทำเป็น EP ไว้ให้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ